ครับ สวัสดีครับ ผมปานุวัฒน์เพชรรัตน์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางจาก ประธานศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านบางสะพาน ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านบางสะพาน ซึ่งดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2543 จนถึงปัจจุบัน ประชาชนที่ได้รับในเรื่องการแก้ปัญหาเรื่องของศูนย์จัดการกองทุนชุมชนเช่นเรื่องของแก้ปัญหาหนี้นอกระบบ ซึ่งเป็นปัญหาหลาย ๆ ชุมชน แต่ชุมชนบ้านบางสะพานตำบลบางจากนะครับ สิ่งนี้นะครับที่ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนไม่ให้เป็นหนี้นอกระบบอย่างที่หลาย ๆ ชุมชนเป็นนะครับ และก็เรื่องสวัสดิการต่าง ๆ นะครับ เรื่องสวัสดิการในเช่นเรื่องของสวัสดิการทุนการศึกษา การสร้างที่อยู่อาศัย และก็เรื่องของผู้สูงอายุ ผู้ด้อยโอกาสนะครับ ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนนะครับ เอาสวัสดิการไปสร้างบ้านหรือทุนการศึกษาให้พี่น้องประชาชนนะครับ ทั้งเป็นสมาชิกและไม่เป็นสมาชิก นี่คือประชาชนได้รับเต็มๆนะครับ ที่ศูนย์จัดการกองทุนชุมชน ปี 2562 ศูนย์จัดการกองทุนชุมชน บ้านบางสะพานส่งเข้าประกวดในเรื่องของศูนย์จัดการกองทุนดีเด่น ระดับภาคใต้ตอนบนนะครับ ก็ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งของภาคใต้ตอนบนนะครับในปี 2562 นี่สิ่งการันตีของศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านบางสะพาน ว่าเป็นกองทุนที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชน และก็มีประสิทธิภาพในการบริหารจัดการในด้านต่างๆ ตามเป้าหมายที่วางไว้นะครับ นี่คือสิ่งสำเร็จได้รับรางวัลแล้วก็ทำโครงการเศรษฐกิจพอเพียง ตามรอยพ่ออยู่อย่างพอเพียงตั้งแต่ปี 2561 จนถึงปัจจุบันนะครับ ก็เป็นศูนย์เรียนรู้ในเรื่องการเลี้ยงปลากับกุ้งนะครับและก็ ปูดำหรือปูดำคอนโด ปูดำในบ่อดิน แล้วก็เรื่องของศูนย์เรียนรู้ในเรื่องของการเงินและก็ด้านสวัสดิการทำให้พี่น้องประชาชนหลาย ๆ จังหวัดนะครับ หลาย ๆ พื้นที่นะครับมาศึกษาดูงานของศูนย์จัดการกองทุนชุมชน บ้านบางสะพานเป็นจำนวนมากนะครับ ทุก ๆ ปีนะครับ นี่คือสิ่งสำเร็จของบ้านบางสะพานนะครับ ของศูนย์จัดการกองทุนชุมชนครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนำปาพันธ์มงคลการุณนะคะ เป็นสมาชิกศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านบางสะพานนะคะหมู่ที่ 7ตำบลบางจากอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ เท้าความไปนิดนึงนะคะ ก่อนจากนี้ประมาณ 5 ปีที่แล้วนะคะ ดิฉันเป็นหนี้ นอกระบบประมาณ 300,000 บาทนะคะ ตอนนั้น จนว่าไม่รู้ไปปรึกษาใครแล้วเพราะเราก็ไม่มีเงินไปไถ่ถอนทีพอทีไปไหว้กับเขานะคะ แล้วจนว่า ไปพบเพื่อน คุยกับเพื่อนเพื่อนก็แนะนำให้มาที่สถาบันการเงินที่นี่นะคะว่า เนี่ยมาคุยกับท่านประธานแล้วท่านประธานก็ให้มาเป็นสมาชิกที่นี่นะคะแล้วก็จัดการ คุยกันเรื่องเงินเรื่องอะไรก็ท่านประธานว่ากันนั้นก็ให้ไปไถ่ถอนนะคะไปไถ่ถอนจากหนี้นอกระบบมาค่ะมาเข้าสู่ระบบที่นี่นะคะ ตั้งแต่วันนั้นมาดิฉันก็ มีความปลื้มใจนะคะ เพราะว่าอย่างน้อยๆเราก็ไม่ต้องไปวิ่งหาเงิน ไม่ต้องนั่งรถเสียค่ารถไปคว้าเงินที่นู่นนะคะ ไปเคลียร์หนี้สินไปได้ ตรงนี้เป็นชุมชนที่ใกล้ๆบ้านนะคะ หนึ่งครัวเรือนหนึ่งสัญญานะคะ และตั้งแต่วันนั้น 5 ปีดิฉันสามารถใช้หนี้หมดนะคะใช้หนี้หมดแล้ว แล้วก็มีเงินเก็บอยู่เล็กน้อยนะคะ พอ ตามคำสอนของพ่อหลวงนะคะเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เราก็ทำนู่นทำนี่ได้เก็บเงินมีนิดมีน้อยเดือนประมาณ300 200ได้มีเงินฝากอยู่แน่นอนค่ะทีนี้แล้วไม่ต้องนั่งรถไปไกลนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือ หนึ่งครัวเรือนหนึ่งสัญญาแล้วก็ลดต้นลดดอกนะคะ ถ้าเราจ่ายต้นไปเดือนนี้1,000ก็ลดดอกก็ไป ทุกเดือนนะคะ เราจะไม่ได้หนักใจนะคะ มีอะไรก็คุยกันได้นะคะ ทีนี้จะดีอยู่อย่างนะคะ ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านบางสะพานเนี่ยค่ะ เราสามารถออมเงินได้นะคะออมเงินได้ทุกๆวันนะคะ หรือว่าใครมีขาค่ายมาอยากมาฝากวันนี้สัก100จาก50เพื่อนส่วนตัวตัวเองนี่จะออมเป็นเดือนนะคะออมเป็นเดือน เดือนละ500 บาทนะคะ มามีเงินเก็บอยู่ที่นี่
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนางธัญพรเพชรรัตน์ กำนันตำบลบางจาก คณะกรรมการศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านบางสะพานนะคะแล้วก็เป็นสมาชิกของศูนย์จัดการด้วยนะคะก็ในฐานะที่เป็นคณะกรรมการก็ได้รณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้สมาชิกให้คนในตำบลบางจากนะคะได้มามีส่วนร่วมในการเป็นสมาชิกของศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านบางสะพานนะคะเพื่อที่จะให้คนในครัวเรือนได้มีเงินออมอย่างน้อยๆให้สมาชิก ได้มามีเงินฝากกับศูนย์จัดการเพื่อที่จะให้เรือเป็นเงินออมแล้วก็ เมื่อมาเป็น สมาชิกของศูนย์จัดการนี้แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะ กู้ตังไปประกอบอาชีพ ให้กับคนในชุมชนค่ะแล้วก็ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนก็ได้มีให้บริการกับสมาชิกของ คนในตำบลบางจากนะคะ ในเรื่องของ ประเภทฝากรายปีนะคะ ฝากรายเดือน แล้วก็ฝากรายวันนะคะ นี่คือเป็นการออมที่ว่า ให้กับสมาชิกที่ว่าไม่ต้องไป เดินทางเข้าไปในเมืองนะคะ ให้ต้องเสียค่ารายจ่ายนี่เป็นการที่ว่าลดรายจ่ายอีกอย่างหนึงนะคะ มาใช้บริการกับ ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านบางสะพานค่ะ